มือถือแฮงค้างบ่อยมาก มีวิธีแก้ทำแล้วเห็นผลจริง ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปทำตามคลิปที่หนึ่งแนะนำนะครับ หนึ่งแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าไปทำการ backup ข้อมูลเก็บไว้ใน Memory Card ของเราให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นวิดีโอที่ท่านผู้ชมต้องการจะเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลของท่านผู้ชมนะครับสูญหายในขณะที่ทำตามที่หนึ่งแนะนำไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Repair System for Android เดี๋ยวยังไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเรามีรูปหรือมีข้อมูลอะไรสำคัญสำคัญนะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ แนะนำให้เซฟรูปหรือวิดีโอนั้นๆนะครับ เก็บไว้ที่ Memory Card ของเราซะก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นถ้าเกิดว่ารูปหรือว่าข้อมูลอะไรที่สำคัญของท่านผู้ชมนะครับ อย่างเช่นรูปหรือวิดีโอเนี่ย มันอาจจะถูกลบออกไปได้นะครับ เนื่องจากวิธีนี้จะมีส่วนของการเคลียร์ไฟล์ข้อมูลที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานออกด้วยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีรูปหรือวิดีโออะไรที่สำคัญสำคัญนะครับ แนะนำให้ทำการบันทึกเก็บไว้ใน Memory Card ของท่านผู้ชมให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นกดโอเค กดอนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงของแอปนี้ครับ เมื่อเข้ามาในหน้าหลักของตัวแอปนี้แล้วนะครับ ปุ่มฟังก์ชันเมนูการใช้งานนะครับ เราจะใช้อยู่แค่สองฟังก์ชันเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เครื่องเราลื่นขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่ Repair System ในขณะนี้นะครับ เขาจะทำการสแกนแอปทั้งหมดที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ในระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียวเลยครับ ให้เขาสแกนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากที่เขาสแกนเสร็จแล้วนะครับ ในระหว่างนี้เขาจะทำการซ่อมแซมหรือปรับปรุงระบบในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เมื่อเขาปรับปรุงในขั้นตอนแรกเสร็จนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ ในขั้นตอนที่สองก็จะทำการปรับปรุงไฟล์ระบบในส่วนของการบูตนะครับ เพื่อให้เครื่องเราเปิดปิดหรือว่าเปิดการใช้งานของแอปต่างๆนั้นเร็วขึ้นนะครับ ตัวที่สามนี้นะครับ ถ้าไฟล์ตัวไหนที่เรามีปัญหาอยู่นะครับ ตัวแอปหรือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะช่วยซ่อมแซมปรับปรุงไฟล์ตัวนั้นให้มีประสิทธิภาพที่กลับมาดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในระหว่างนี้เรารออย่างเดียวเลยนะครับ ห้ามปิดเครื่อง หรือกดออกไปจากแอปตัวนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ ให้เขาทำให้เสร็จกระบวนการทั้งหมดก่อนนะครับ ในขั้นตอนที่สี่นะครับ เขาจะทำการเคลียร์ข้อมูลที่มันตกค้างอยู่ในแรมของเรานะครับ เพื่อให้เครื่องเราเวลาเปิดปิดเนี่ย หรือการทำงานเปิดแอปหลายๆแอปเนี่ย ได้มีประสิทธิภาพที่เร็ว แล้วก็ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาซ่อมแซมระบบให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาในหน้าแบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนที่สองกันครับ ขั้นตอนที่สองนี้นะครับ จะเป็นการลบโฟลเดอร์ เปล่าๆที่เราไม่ได้ใช้งานออกจากเครื่องนะครับ โฟลเดอร์เปล่าๆตัวนี้เกิดขึ้นได้จากเวลาที่เราไปดาวน์โหลดแอปต่างๆมาใช้งานนะครับ แล้วเราลบแอปทิ้งไปในโทรศัพท์มือถือ Android ของเราครับ จะมีการสร้างโฟลเดอร์เกิดขึ้นมา เพื่อให้แอปตัวนั้นใช้งาน เมื่อเวลาเราลบแอปตัวนั้นออกไป มันจะเป็นการถอนเฉพาะตัวแอปออกไป จะมีโฟลเดอร์เปล่าๆเนี่ยตกค้างอยู่ เจ้าตัวโฟลเดอร์เปล่าๆที่มันตกค้างอยู่เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเราช้าอืดได้นะครับ เนื่องจากมันไปกินพื้นที่ในหน่วยความจำของตัวเครื่องเรา ดังนั้นเราจะต้องเคลียร์เจ้าตัวโฟลเดอร์ตัวนี้ออกด้วยนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดไปที่ Empty Folder หลังจากนั้นกด Clean กดยืนยันครับ Clean เขาจะเช็คภายในเครื่องของเราทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แล้วกด Clean ให้เรามาเลือก Clean ที่หน้าจอของเรานะครับจะเป็นว่างเปล่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะเขียนว่า ฟีดศูนย์ไบต์นะครับ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเป็นการเคลียร์เอาโฟลเดอร์เปล่าๆนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรากดออกมาได้เลยครับ ให้ปัดแอปทิ้งไปได้เลยนะครับ ปัดแอปทิ้งไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่ตัวแอปของเราครับ ให้เราไปที่แอป Repair System ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งออกไปได้เลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเก็บแอปตัวนี้ไว้ให้เปลืองหน่วยความจำเราเลยนะครับ เมื่อเราลบและถอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดปิดเครื่อง ถ้าเครื่องของใครมีคำว่าเริ่มระบบใหม่ให้กดเริ่มระบบใหม่นะครับ ถ้าใครไม่มีให้กดปิดแล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ในที่นี้เครื่องของหนึ่งมีเริ่มระบบใหม่ ดังนั้นกดเริ่มระบบใหม่ครับ พอหลังจากที่เครื่องเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าโทรศัพท์มือถือเราก็จะลื่นขึ้นเร็วขึ้นทันทีแล้วครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้มือถือของเราก็จะไม่แห้งและไม่ค้างอีกต่อไปแล้ว ถ้าเราใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็ให้กลับมาทำตามคลิปนี้ได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ